ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัว extension tube นะครับ หรือ tube สำหรับถ่ายภาพมาโครนะครับสำหรับกล้อง Olympus และ Panasonic นะครับ หรือว่าเป็น extension tube สำหรับกล้อง Four Third นะครับ หรือว่ากล้อง 4:3 นั่นเองนะครับ MEIKE นะครับได้ผลิตตัว Automatic Extension Tube ออกมารุ่นนี้นะครับ คือรุ่น MK-P-AF3C หรือว่าซีรีส์ AF3C นั่นแหละครับ ผลิตออกมาเพื่อลูกค้าหรือคนที่ใช้งานกล้อง Olympus หรือ Panasonic อยู่แล้ว แต่ไม่มีเลนส์ถ่ายภาพมาโครนะครับ เพราะที่เรารู้ๆกันอยู่ก็คือตัวเลนส์สำหรับถ่ายภาพมาโครของ Olympus หรือ Panasonic นะครับ ราคาค่อนข้างจะสูงมากนะครับ ราคาแพง หลายคนจึงหันมาใช้ extension tube นะครับ เพื่อที่จะถ่ายภาพมาโครแทน เพราะจะได้ราคาที่ประหยัดลงนะครับ คือไม่แพงนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับ ตัว extension tube นะครับ ผลิตมาจากตัวโลหะนะครับ โลหะที่มีความแข็งแรงทนทานนะครับ โดยให้มา 2 ชิ้นนะครับ ชิ้นแรกนะครับ ก็จะเป็นช่วง 16 mm นะครับ 16 มิลลิเมตรนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นช่วง 10 มิลลิเมตรนะครับ 10 mm นะครับ ทั้งสองชิ้นนะครับ เราสามารถที่จะไปต่อกับท้ายเลนส์ของ Olympus หรือ Panasonic นะครับ แล้วก็ไปต่อกับบอดี้ของกล้อง ถ้าชิ้นไหนที่ไปต่อกับเลนส์แต่ละตัวที่เรามีอยู่แล้ว แล้วสามารถโฟกัสได้ใกล้หรือว่าถ่ายมาโครได้ระยะใกล้ แล้วก็เลือกใช้ชิ้นนั้นแค่นั้นเองนะครับ สังเกตดูด้านหลังนะครับ auto focus ก็คือมันจะมี mechanic อย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะจ้ำกับบอดี้ของกล้อง Olympus หรือ Panasonic นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นตัวที่ระบบ automatic หรือว่า mechanic ที่จะจ้ำกับตัวท้ายของเลนส์นะครับสำหรับท่านที่ใช้กล้อง Olympus หรือ Panasonic อยู่นะครับ แล้วต้องการถ่ายภาพมาโครนะครับ ผมแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะครับรุ่น AF3C สำหรับกล้อง Four Third Olympus หรือ Panasonic นะครับ รับรองคุ้มค่าราคาประหยัดนะครับ คุ้มค่าในการใช้งานอย่างแน่นอน ลองไปหาดูกันนะครับ